แมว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  จะไปแล้วกินเสร็จแล้วก็ไป เนาะ หนูก็จะนอนสบายแล้ว แมวสุขใจจริงๆ สุขใจสุขใจ สุขใจนะจ๊ะ สวยไอ้นางงามไปแล้ว เดี๋ยวแต่นี่แหละแค่นี้แหละ ใช่ไหม จะกินอีกหรือเปล่า หูกระดิกหูกระดิก หูกระดิก ว้าว สุขใจเนาะ มุมสบาย อ่างบัว ว้า กินอีกไหม สวัสดีจ้า อ๋อ เสียงอะไรล่ะ เสียงอะไรลูก เสียงอะไร ฟังเสียง ฟังเสียงเลยนั่นนินจา นิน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  หนูสวยมากค่ะ หนูไม่ใช่หนูนะหนูเป็นตัวผู้ โอ้ยน่ารักสุดๆเลย น่ารักน่ารักจริงๆ